ประเด็นสุดท้ายของผมครับเป็นประเด็นที่กกต.ถ้าภาษาวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าดึงเชงติดชึ่งไปเรื่อยไม่ยอมที่จะให้มีการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่นี่ออกมาอีกแล้วครับบอกว่าวันที่แปดเมษายน จะนัดหมาย ผู้นำเหล่าทัพหน่วยงานด้านความมั่นคง มาล้อมวงถกคุยกัน ว่าหน่วยงานความมั่นคงจะช่วยจัดการเลือกตั้งได้อย่างไร วันนี้วันที่สองนะครับอีกหกวันครับถึงวันที่แปดถึงจะได้คุยกับผู้นำเหล่าทัพ ถัดจากนั้นครับ ยี่สิบสองเมษายนจะไปคุยกับเจ็ดสิบสามพรรคการเมือง คนเลยสงสัยครับว่าตกลงหน้าที่กกต.นี่มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งหรือกกต.มีหน้าที่ในการกีดกันการเลือกตั้งหรือไม่พยายามจัดการเลือกตั้งกันแน่ วันนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนที่เคารพครับว่า กรอบเวลาที่ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศคำวินิจฉัยลงในราชกิจจานุเบกษานั้นเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ นี่ไงฮะประชาชนจำนวนมากเขาถึงไปทำกิจกรรมวันแจ้งความแห่งชาติเมื่อวานนี้ไงครับ ในการฟ้องดำเนินคดีกับกกต.และศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไม่สามารถจัดการเลือกตั้ง ตามกรอบเวลาตามบทบาทหน้าที่ที่พึงทำได้ ความจริงคนสงสัยนะครับว่าถ้ากกต.เนี่ยตั้งใจได้สักครึ่งหนึ่ง ขยันได้สักครึ่งหนึ่งหรือจริงใจได้สักครึ่งหนึ่งของการเลือกตั้งสวที่ผ่านมา การเลือกตั้งสส ก็ย่อมสามารถที่จะทำได้ครับแต่นี่มันไม่ถึงครึ่งเลยครับ วันนี้กกต.ต้องแสดงความจริงใจให้มากกว่านี้ ถ้ากกต.ไม่ได้ไปรับงานใคร ไม่ได้ไปรับใบสั่งใครหรือไม่ได้มีธงว่ากกต.จะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง หรือต้องแสดงให้ชัดว่ากกต.ไม่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดในการทำลายระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้ร่วมในทฤษฎีสมคบคิดในการล้มการเลือกตั้งตามธง ความจริงเรื่องที่คุณสมชัยไปเขียนกลอนไว้เนี่ยคนยังไม่ลืมนะครับ บางก็บอกว่าไม่เป็นกลางเอียงข้างงานใหญ่ให้ต้องเอียง นี่กระมังครับที่คุณสมชัยประกาศแล้วเป็นท่าที ว่าทำงานใหญ่ใจต้องเอียงงานใหญ่ให้ต้องเอียงที่ว่าก็คือการล้ม หรือการกีดกันหรือการขัดขวางการเลือกตั้งด้วยหรือไม่ ดังนั้นถ้ากกต.
อยู่แล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่สามารถทำได้และไม่มีความจริงใจก็ขอให้ลาออกไป เชื่อว่าคนไทยอีกหลายสิบล้านคนครับพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการสรรหา พร้อมจะเข้าสู่การมาปฏิบัติหน้าที่เป็นห้าเสือกกตจัดการเลือกตั้งเพื่อให้บ้านเมืองของเรานั้นไม่อยู่ในสภาวะที่เกิดชะงักงันสูญญากาศหรือเกิดทางตัน ดังนั้นถ้ากกตไม่สะดวกไม่พร้อมจะทำงานก็ให้ลาออกไปเชื่อว่าคนไทยพร้อมจะมาปฏิบัติหน้าที่นี้แทนครับ ก็เป็นสามเรื่องสามประเด็นของผมในวันนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ